สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าตื่นเต้นที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการการเงินบ้านเราเลย นั่นก็คือ SCBX กับการพลิกโฉมครั้งประวัติศาสตร์ที่ต้องบอกว่า โห ทะเยอทะยานสุดๆ ไปเลยครับ โอเค มาเริ่มกันที่คำถามนี้เลยดีกว่าครับ ลองคิดภาพตามนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าธนาคารที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยเนี่ย จู่ๆก็ลุกขึ้นมาประกาศว่า ฉันจะเป็นบริษัทเทคโนโลยี เออ นี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ และนี่ก็คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะมาค่อยๆ ต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่ของ SCBX ไปด้วยกันทีละชิ้น ๆ เลยนะ เริ่มตั้งแต่ทำไมยักษ์ใหญ่ต้องตื่น เขามีพิมพ์เขียวอะไร แล้วสุขภาพการเงินล่ะ เป็นยังไง กูรูระดับโลกเขาว่าไงบ้าง และสุดท้ายอนาคตที่เขาเดิมพันด้วย เอ ไอ เนี่ย มันจะหน้าตาเป็นแบบไหน เอานะครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลย ยักษ์ตื่นทำไมทำไมยักษ์ใหญ่อย่างไทยพาณิชย์ ถึงต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขนาดนี้คำตอบมันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่แบบโตช้าลงหนี้ครัวเรือนก็สูงปรี๊ด และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ คลื่นของ Digital Disruption ที่มันซัดเข้ามาเปลี่ยนโลกการเงินไปแบบพลิกฝ่ามือเลย และนี่คือคำตอบของเขาครับ ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่ายานแม่ ฟังแล้วดูยิ่งใหญ่เนาะแต่คอนเซปต์หลักๆเนี่ยจริง ๆ มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากเลยนะ คือเขาทำการผ่าตัดใหญ่ ปรับโครงสร้างองค์กรใหม่หมดเลยครับ แยกธุรกิจดั้งเดิมที่มั่นคงคงที่เป็นเหมือนเครื่องปั๊มเงินเนี่ยออกจากธุรกิจใหม่ๆ ที่แบบต้องการความเร็ว ต้องการโตไว เป้าหมายสูงสุดก็คือการทะยานขึ้นไปเป็นกลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำในระดับภูมิภาคให้ได้ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วจะทำยังไงล่ะ มีเป้าหมายแล้ว แล้วจะไปให้ถึงได้ยังไง SCBX ก็เลยวางพิมพ์เขียวขึ้นมาครับ เขาเรียกมันว่า ยุทธศาสตร์ สาม รุ่น ซึ่งไอ้เจ้าพิมพ์เขียวนี่แหละครับ ที่จะเป็นเหมือนเครื่องยนต์หลัก คอยขับเคลื่อนยานแม่ลำนี้ไปข้างหน้า ภาพรวมของพิมพ์เขียวนี้ก็คือการแบ่งธุรกิจออกเป็น สาม กลุ่มชัดๆ เลยครับ มีรุ่นที่ หนึ่ง เป็นเหมือนฐานทัพหลัก รุ่นที่ สอง เป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโต และรุ่นที่ สาม อันนี้น่าสนใจมาก คือการเดิมพันเพื่ออนาคต อ่ะ เรามาเจาะลึกกันทีละรุ่นเลยดีกว่าครับ มาเริ่มกันที่ Gen หนึ่ง หรือรุ่นที่ หนึ่ง กันก่อนเลย นี่คือหัวใจและกระดูกสันหลังของยานแม่ลำนี้เลยครับ นั่นก็คือตัวธนาคารไทยพาณิชย์ที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ หรือ SCB Bank หน้าที่หลักของ Gen หนึ่งเนี่ยไม่ใช่การเติบโตแบบหวือหวานะครับ แต่คือการเป็นวัวนมหรือ cash cow ชั้นดีเลย คือคอยผลิตกระแสเงินสดมหาศาลอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ส่งต่อไปหล่อเลี้ยงธุรกิจใหม่ๆใน Gen อื่นๆ ให้เติบโต ขยับมาที่ Gen สอง ครับ ถ้า Gen หนึ่ง เป็นฐานที่มั่นคง Gen สอง ก็คือเครื่องยนต์เทอร์โบ ที่จะสร้างการเติบโตในระยะกลางเลยครับ นึกถึงบริษัทอย่าง CardX ที่ทำเรื่องบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล หรือ AutoX ที่ทำสินเชื่อจำนำทะเบียนรถเงินชโย กลุ่มนี้จะเน้นไปที่สินเชื่อที่ให้ผลตอบแทนสูงๆ ซึ่งแน่นอนมันก็มีโอกาสทำกำไรได้เยอะขึ้น แต่นี่อีกด้านหนึ่งมันก็เหมือนเหรียญสองด้านครับ คือมันก็จะอ่อนไหวต่อภาวะเศรษฐกิจมากกว่ากลุ่มแรกนั่นเอง และสุดท้ายครับ Gen สาม เดิมพันแห่งอนาคต ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนกับยานสำรวจลำเล็กๆ ที่ยานแม่ส่งออกไปในดินแดนใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงในโลกการเงินและเทคโนโลยีเลยครับ ทัพหน้าก็คือบริษัทอย่าง InnovestX ที่เป็นซูเปอร์แอปด้านการลงทุนครบวงจร แล้วก็มี SCB สิบ X ที่เป็นเหมือนหน่วยกล้าตายออกไปลงทุนในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลกจริง ๆ อย่าง เอ ไอ Blockchain ทั่วโลกเลยครับ โอเค ยุทธศาสตร์ฟังดูดีมากเลยครับ ภาพสวยหรูเลย แต่ว่ากลยุทธ์จะดีแค่ไหน มันก็ต้องมีตัวเลขมายืนยันถูกไหมครับคำถามคือแล้วสุขภาพการเงินของยานแม่ลำนี้จริง ๆ แล้วเนี่ย มันแข็งแกร่งพอที่จะทำตามแผนที่วางไว้ได้หรือเปล่า อ่ะ ไปส่องงบกันเลยครับ ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพรวมชัดเลยนะครับ กำไรสุทธิเนี่ยก็เติบโตมาเรื่อยๆ จนมาแตะเกือบเกือบ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสี่ และจุดที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ คือ เอ็น พี แอล ratio หรือสัดส่วนหนี้เสียครับ ที่เขาสามารถบริหารจัดการให้มันลดลงมาได้นิดหน่อยในปีล่าสุด ทั้งทั้งที่สถานการณ์หนี้ครัวเรือนบ้านเราเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ แต่ตัวเลขที่อาจจะทำให้หลายๆ คนร้องว้าว น่าจะเป็นตัวนี้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่คืออัตราการจ่ายเงินปันผลในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันสูงกว่านโยบายขั้นต่ำที่ตั้งไว้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปแบบคนละเรื่องเลย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแม่เหล็กชั้นดีเลยนะครับสำหรับนักลงทุนสายที่ชอบรับเงินปันผลสม่ำเสมอ สรุปง่ายๆเลยก็คือ เราอาจจะเรียกงบดุลของ SCBX ว่าเป็นป้อมปราการหรือ Fortress Balance Sheet ได้เลยครับ ดูจากอัตราส่วนเงินกองทุนหรือ CAR สิครับ สูงถึง สิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่เกณฑ์ขั้นต่ำของแบงก์ชาติเนี่ยเขาขอแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์เอง แล้วดูเงินสำรองหนี้เสียสิครับ มีสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์คือมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า ฐานะการเงินเขาแกร่งจริง ๆ เอาละครับ มาถึงช่วงที่ผมว่าสนุกมากๆแล้ว เราจะลองมาสวมบทบาทเป็นนักลงทุนระดับตำนาน สองคน แล้วมาวิเคราะห์ SCBX ผ่านแว่นตาของพวกเขากันครับ คนแรกคือ Warren Buffett เจ้าพ่อนักลงทุนเน้นคุณค่า และคนคือ Peter Lynch ปรมาจารย์นักลงทุนเน้นการเติบโต มาดูกันครับว่าถ้าเป็น สอง คนนี้ เขาจะมองยานแม่ลำนี้ว่ายังไง โอเค ถ้าเรามองผ่านแว่นของ Warren Buffett ที่เป็นเหมือนผู้ตรวจสอบจอมเก๋า SCBX นี่ถือว่าผ่านเลยครับ เพราะอะไร เพราะมีคูเมืองหรือ moat ที่แข็งแกร่งมาก ทั้งจากแบรนด์ที่คนเชื่อถือ ต้นทุนการเงินที่ต่ำ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาหุ้นยังต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีอยู่ มี margin of safety นั่นเอง แต่พอเราสลับมาใส่แว่นของ Peter Lynch ที่เป็นเหมือนนักสืบมองหาหุ้นโตเร็ว เขาจะจัด SCBX เป็นหุ้นประเภท Stalwart หรือหุ้นแข็งแกร่ง คือดีนะ แต่มันยังโตไม่หวือหวาเท่าไหร่ เพราะค่า PEG ratio มันยังสูงกว่า หนึ่ง แต่จุดที่ Lynch จะตาโตเลยก็คือ ทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่หรือ hidden assets ที่อยู่ในบริษัทลูก Gen สอง กับ Gen สาม นี่แหละครับ ที่มันรอวันระเบิดพลังออกมา โอเค ไม่ว่ากูรูจะมองยังไงนะครับ SCBX ก็กำลังเดินหน้าเต็มกำลังสู่การเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุดเพื่ออนาคต และการเดิมพันครั้งนี้มีชื่อเดียวสั้นๆเลยครับ นั่นก็คือ เอ ไอ ซึ่งกำลังจะถูกผลักดันให้กลายเป็นหัวใจดวงใหม่ในการขับเคลื่อนองค์กรทั้งหมดเลย และนี่คือเป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานมากๆครับ การเป็นองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เป็นหลัก โดยตั้งเป้าให้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้มาจากความสามารถของ เอ ไอ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โห นี่คือการประกาศทิศทางที่ชัดเจนและท้าทายสุดๆ ไปเลย และอาวุธลับของเขาคืออะไร คือเจ้านี่เลยครับ ไต้ฝุ่น หรือ Typhoon มันคือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ ภาษาไทย หรือ แอล แอล เอ็ม ที่ เอส ซี บี สิบ เอ็กซ์ พัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ การมีโมเดลของตัวเองเนี่ย มันคือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันแปลว่าเขาสามารถปรับจูนให้มันฉลาด และเข้าใจบริบทของคนไทยได้ดีที่สุด ปรับให้เข้ากับธุรกิจของตัวเองได้เต็มที่ ตั้งแต่แชทบอทคุยกับลูกค้า ไปจนถึงการวิเคราะห์สินเชื่อที่โคตรซับซ้อนเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้แหละ ที่จะกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ ของทั้งกลุ่มในอนาคต นอกเหนือจากเรื่อง เอ ไอ ที่เป็นภาพใหญ่แล้วเนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้มีอีก สาม เรื่องสำคัญที่เราต้องจับตาดูการเคลื่อนไหวของ SCBX เลยครับ หนึ่ง คือการปรับจูนเครื่องยนต์ Gen สอง ให้ทำกำไรได้ดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้น สอง คือการบุกตลาดบริหารความมั่งคั่งหรือ Wealth Management เพื่อตอบโจทย์สังคมสูงวัย และ สาม การแย่งชิงใบอนุญาตธนาคารไร้สาขาหรือ Virtual Bank เพื่อเจาะลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ที่ธนาคารแบบเดิมๆ เข้าไม่ถึง ทีนี้ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียมันก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับ ด้านที่เป็นจุดแข็งเลยนะ ก็คือฐานะการเงินที่แข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการ อันนี้ให้ไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ตามมาด้วยเงินปันผลที่สูงมากๆ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิสัยทัศน์เรื่อง เอ ไอ ที่ชัดเจนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่แน่นอนมันก็ยังมีความเสี่ยงที่เราต้องคอยดูอยู่เหมือนกัน ทั้งจากภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่แน่นอนกับความเสี่ยงเรื่องคุณภาพหนี้ครับ และสุดท้ายก็มาถึงคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อครับว่า SCBX เนี่ยคือภาพอนาคตของวงการธนาคารจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่านี่คือการเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะเสี่ยงเกินไปคำตอบสุดท้ายก็คงไม่มีใครบอกได้ชัดเจน แต่ที่แน่ ๆ การเดินทางของยานแม่ลำนี้น่าติดตามมาก ๆ ครับ